ถ้าคุณมีไอเดียเจ๋งๆ แล้วคุณเดินไปถามคนร้อยคนค่ะ และคนเหล่านั้นบอกคุณว่าให้คุณทำค่ะ ครูจะบอกว่าคุณห้ามทำนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนที่คุณถามอะค่ะ เหล่านั้นเขาเป็นคนอะไรรู้ไหมคะ เขาเป็นคนกลางๆ คุณจะสังเกตเห็นว่าคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้นะคะ มันจะมีเป็นคนที่ระดับแย่เลยนะคะ ระดับกลางแล้วก็ระดับแบบ แบบสำเร็จเลยระดับระดับคนที่เป็นระดับโลก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ คนส่วนใหญ่อยู่ใน ฐานะหรือว่าความสำเร็จระดับกลางๆค่ะ ใช้ชีวิตกลางๆ มีเงินปานกลาง ทำงานก้าวหน้าปานกลาง ทุกอย่างเป็นค่าเฉลี่ยหมดค่ะ คนเหล่านั้นเขาก็จะมีความคิด มีไอเดียที่มันเป็นค่าเฉลี่ยคุณนึกออกไหม เพราะว่าถ้าเขาเหนือค่าเฉลี่ยเขาก็สำเร็จไปแล้ว เขาไม่ใช่คนส่วนน้อยแต่เขาเป็นคนส่วนใหญ่ ดังนั้น การที่คุณจะต้องเอาไอเดียเจ๋งๆของคุณ ความคิดของคุณ ความฝันของคนของคุณเนี่ย ไปนั่งบอกคนหนึ่งร้อยคนแล้วมานั่ง มานั่งตอบ คือมานั่งฟังคนอื่นอะโดยที่ไม่ฟังตัวเองอะแล้วสุดท้ายแล้วบางทีคนเหล่านี้เขาก็มักจะชอบวิจารณ์คุณให้คุณรู้สึกแย่นึกออกปะไม่งั้นมันจะมีข่าวดราม่าที่สมัยนี้มันก็ดราม่าอะไรกันเรื่อยเปื่อยเยอะมาก แล้วคนก็มาคอมเมนต์อะไรกันแบบ มากมายหลายสิ่งอะเพราะว่าอะไรคนมันชอบแสดงความเห็น แต่คนไม่ชอบลงมือทำ คนชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบด่าคนอื่น ถ้าคนเรามันไม่ได้ฝึกจิตให้มันพัฒนา ไม่ได้ฝึกจิตในการมองโลกในแง่ดี ไม่ได้มีวิธีคิดที่ถูกต้องอ่ะ คนเหล่านี้เขาจะเป็นนักวิจารณ์ค่ะ ซึ่งนักวิจารณ์เนี่ยมันมันเยอะแล้วเราไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณมีไอเดียเจ๋งๆ คุณก็แค่ลงมือทำมันค่ะ แค่ test มันว่ามัน work ไหม ไม่ต้องไปนั่งบอกป่าวประกาศใครก็ได้ค่ะ ขอแค่คุณลงมือทำและคนที่มันจะทำให้มันสำเร็จได้ก็คือตัวของคุณอะคือความเชื่อมั่นของคุณ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะ คุณไม่ต้องไปแคร์ คุณไม่ต้องไปถาม แล้วถึงคุณถามคุณก็อาจจะถามผิดคนด้วย ดังนั้นนะคะ ครูอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าให้คุณนะคะ อยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ และอย่าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่บอกว่าให้ทำนะคะ ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง สอง นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ ครูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ